คราวนี้มาดูอีกหนึ่งพรรคนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยแล้วก็ในการเลือกตั้งที่ใกล้จะมาถึงแน่นอนก็มีนโยบายหลายนโยบายที่ต้องการที่จะดึงดูดใจแล้วก็เรียกคะแนนเสียงจากประชาชนนะครับเราจะพูดคุยกับหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับคุณวราวุธศิลปอาชาในช่วงเวลานี้นะครับสวัสดีครับคุณวราวุธครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเจตคุณชนทิชาและท่านผู้ฟังครับผมวราวุธครับ
ครับตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายๆคนสนใจครับพรรคชาติไทยพัฒนาก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่ผมก็ตามข่าวมาโดยตลอดนะฮะก็เห็นท่านพาแกนนำพรรคลงพื้นที่หาเสียงคือตอนนี้นะฮะเป้าหมายของทางพรรคชาติไทยพัฒนาแน่นอนไม่ได้ปักหลักปักธงแค่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะแต่ว่าขยายไปพื้นที่อื่นๆตั้งเป้าขนาดไหนฮะสำหรับการเลือกตั้งเที่ยวนี้ครับ
ถูกต้องครับ คืออย่างน้อยเนี่ยเราตั้งเป้าบอกว่าไม่ต่ำกว่า 25 ที่นั่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งต้องยอมรับกับคุณเจกและคุณชนทิชาท่านผู้ฟังว่าก็เป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างท้าทายนะครับแต่
ฮะฮะ
อืม
ว่าเราก็อยากจะตั้งเป้าให้สูงไว้ก่อนเพราะเขาบอกว่า aim for the moon นะฮะ because if you miss you still land among the stars
อืม ฮะ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตั้งเป้าหมายให้สูงไว้นะครับเราก็จะได้เป็นแรงกระตุ้นแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้กับสมาชิกพรรคทุกๆคนนะครับ
ครับครับแน่นอนตั้งเป้าไว้แบบนี้หัวหน้าพรรคนะฮะคุณวราวุธก็ต้องมีนโยบายมาแลกใจประชาชนถูกไหมฮะเพื่อที่จะได้ดึงดูดว่าอ้าวก็ต้องมาเลือกพรรคชาติไทยพัฒนาให้ได้นะมีอะไรบ้างครับสำหรับนโยบายเด่นๆเที่ยวนี้ครับ
คือประเด็นสำคัญต้องเรียนคุณเจกและคุณชนทิชาท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่าแนวคิดของพวกเราชาวชาติไทยพัฒนานั้นเนี่ยเราอยากจะเห็นประเทศไทยที่ยืนอยู่บนขาของตนเองไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น
ค่ะ
ครับ
โดยที่พี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ยสามารถยืนบนลำแข้งของตนเองได้ไม่ใช่นั่งงอมืองอเท้านะครับแล้วก็รอรับของแจกเพราะว่าการจะแก้ปัญหาให้ยั่งยืนเราเชื่อมั่นในคำว่ายั่งยืนหรือ
ฮะฮะ
sustainability
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นเยอะมากมายเหลือเกินว่าแนวนโยบายที่มากันชั่วครั้งชั่วคราวอยู่กันได้ 2-3 ปีจะลดหนี้จะหักหนี้จะแจกเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยมันอยู่ได้ในระยะสั้นครับ
ครับครับ
แต่ว่าปัญหาของประเทศไทยในวันนี้เราจะต้องแก้กันเนี่ยนะครับนอกจากระยะสั้นแล้วเราต้องแก้ระยะยาวด้วยต้องเป็นนโยบายที่ไม่ใช่แก้ปัญหาในวันนี้แล้วไปสร้างปัญหาให้กับลูกหลานเราในอนาคตอันนี้เราไม่เห็นด้วยเด็ดขาด
อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงคือแนวทางถึงความยั่งยืนนั้นเนี่ยคือการใช้เรียกว่าเกษตรรุ่นใหม่ขายคาร์บอนเครดิตได้
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าแนวนโยบายนี้ไม่ใช่แนวนโยบายที่ง่ายเลยในการที่จะขายให้กับพี่น้องเกษตรกรแต่ว่าผมต้องเรียนคุณเจกและคุณชนทิชาว่าการทำการเกษตรของประเทศไทยจากนี้ไปอีกไม่เกิน5ปีต้องมีการเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรในบ้านเรานะครับอีกหน่อยเนี่ยไม่เกิน5ปีจากนี้ไปผลผลิตทางการเกษตรของไทยนั้นเนี่ยจะไปขายต่างประเทศได้ยากมากเราจะเจอกำแพงภาษีด้านสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
เราจะเจอกำแพงภาษีอีกมากมาย
ครับ
นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเราเสนอให้มีการเปลี่ยนวิธีการทำนา
ฮะ
นะครับจากแบบมีน้ำอยู่ในนาตลอด 3-4 เดือนเนี่ยเป็นปลูกแบบเปียกสลับแห้งซึ่งที่บอกว่าเกษตรรุ่นใหม่ขายคาร์บอนเครดิตได้นั้นเนี่ยวันนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆที่จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัด
ครับ
ชัยนาทนะครับสิงห์บุรีนะครับอ่างทองปทุมธานีอยุธยานะครับมีการเปลี่ยนวิธีการทำนาแล้วพอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับการเปลี่ยนเนี่ยก็คือการเอาน้ำเนี่ยออกจากนาในช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้อง
ค่ะ
ครับ
ฟังดูมันอาจจะยืดยาวนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยมันคือทำให้ก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำนาเนี่ยมันหายไปแล้วก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้เงินจากการขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยไร่ละประมาณ500
อืม
บาทต่อปี
ค่ะ
ฟังดูมันไม่เยอะฟังดูมันอาจจะไม่เหมือนการไปลดแลกแจกแถมของนโยบายภาคอื่นแต่ว่านี่คือสิ่งที่อยู่เฉยๆแค่เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำแล้วเนี่ยมันทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถอยู่ได้และอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาและไม่เปลืองงบประมาณของภาครัฐเลย นะครับอันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่เราเชื่อว่าการแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับที่ยั่งยืนได้เนี่ยต้องทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถอยู่ได้
อืม หมายถึงว่ามีรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตนี่แหละฮะท่าน
ถูกต้องครับตอนนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆไร่ละ500 บาทต่อปี
ต่อปีอา
นะครับแล้วก็มีบริษัทมารับซื้อเรียบร้อยแล้ว
ครับ
บวกกับการที่ชาติไทยพัฒนาเราจะแจกพันธุ์ข้าวฟรีให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้ง60 ล้านไร่ในประเทศไทย
ฮะ
นะครับเพราะว่าการจะปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตมากขึ้นให้มี
ค่ะ
ครับ
คุณภาพนั้นเนี่ยจำเป็นต้องมีพันธุ์ข้าวที่ดีเรา
อืม
อืม
แจกพันธุ์ข้าวฟรีนะครับทั้ง60 ล้านไร่บวกกับการขยายพื้นที่ไฟฟ้านะครับเพราะวันนี้พี่น้องเกษตรกรใช้
อืม
เชื้อเพลิงนะครับก็คือน้ำมันเนี่ยในการสูบน้ำเข้านาถ้าหากว่าเรามีเขตไฟฟ้าครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะครับแน่นอนเราก็จะพี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ยก็จะไม่ต้องไปซื้อน้ำมันมาสูบน้ำเข้านาอีก
อืม ฮะฮะ
แล้วการขยายเกษตรไฟฟ้านั้นจะควบคู่กันกับการที่เราลดค่าไฟฟ้าให้ลงมาเหลือยูนิตละ2 บาท นะครับไม่ใช่ไปจ่ายยูนิตละ4
อืม
บาทแบบค่าไฟทั่วไปปกติถ้าทำแบบนี้มันจะลดรายจ่ายของพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เงินในกระเป๋าพี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ยมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่า
อืม
ลดแต่ต้นทุนการผลิตหรือว่าไปเพิ่มราคาการผลิตอย่างเดียวแต่ท้ายที่สุดเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น
อาครับครับ
นะครับ ประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นเนี่ยนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
ฮะ
ต้องเรียนว่าวันนี้ถ้าหากว่าท่านใดเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ทุกคนก็จะมีแนวนโยบายของภาครัฐนะครับ30 บาทรักษาทุกโรคเอ่ยอะไรเอ่ยที่ใช้กันอยู่แต่ชาติไทยพัฒนาเราไม่ต้องการเห็นพี่น้องประชาชนคนไทยเจ็บป่วยครับ
ครับครับ
เพราะว่าเวลาเจ็บป่วยไปแล้วเนี่ยศักยภาพในการทำงานหรือว่าแนวทางหรือว่าเรียกว่าทรัพยากรของประเทศเนี่ยนะครับมันก็หายไป
อืม ฮะ
เราถึงบอกว่าเราสนับสนุนให้คนมีสุขภาพดีเราบอกว่าถ้าหากคุณไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยคุณไม่ใช้ไอ้30
อืม
บาทรักษาทุกโรคเลยเนี่ยเราใช้คำว่าสุขภาพดีมีเงินคืน
ฮะ อาครับ
สิ้นปีถ้าคุณไม่ใช้30 บาทรักษาทุกโรคเลยเราจะเอาเงินที่รักษาคุณเนี่ยมาคืนให้กับคุณในกระเป๋า
อ๋อครับๆครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นการมาแจกแต่ว่ามันเป็นเงินที่ภาครัฐจะต้องใช้จ่ายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแทนที่จะมารักษาเราเอามาให้เป็นกองทุนเหมือนกับสุขภาพดีถ้าคุณทำความดีโดยที่ไม่ใช้เงินของรัฐเลยเราจะเอาเงินนั่นแหละครับมาให้กับพี่น้องประชาชน
ฮะ อ๋อเพื่อเป็นการจูงใจให้คนมีสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพตัวเองเราก็ยังแถมได้เงินคืนกลับมาอีกแล้วก็ลดภาระลดค่าใช้จ่ายในการดูแลเอาคนไปรักษา
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง
อ๋อครับ
66 ล้านคนไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
ครับครับ
GDP ของประเทศ productivity ของประเทศก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
รวมไปถึงสิ่งที่ชาติไทยพัฒนาทำมาแล้วครับสมัยเป็นพรรคชาติไทยก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี
ครับ
2540 ซึ่งต้องเรียนว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่เคยมีมานะครับเราทำมาแล้วสมัยพ่อบรรหารตอนปี
ครับ ครับ
38 นะครับเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญปี
ครับ
2540 วันนั้นมาจนถึงวันนี้รัฐธรรมนูญยังไม่มีฉบับไหนดีเท่าฉบับ 2540 เลย
ครับ
ดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าวันนี้หลายพรรคก็คงเห็นด้วยกับชาติไทยพัฒนาเพราะว่ามีหลายคนออกมาพูดในทิศทางเดียวกันแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดี
อืม
นะครับการแก้ไม่ใช่ต้องไม่ใช้คำว่าแก้ครับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นฉบับประชาชนของจริงโดยมาจากการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มีสมาชิกมาจากความหลากหลายนะครับทั้งเพศสภาพทั้งสาขาอาชีพทั้งอายุนะครับและกลุ่มการงานต่างๆนั้นเนี่ยจะต้องมีความหลากหลายครอบคลุมพี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง
อืม
66 ล้านคนแล้วมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่สะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับนี่คือตัวอย่างประมาณ
อืม
4-5 เรื่องที่ชาติไทยพัฒนานั้นนำเสนอในการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งต้องเรียนคุณเจกและก็คุณชนทิชาอย่างเบื้องต้นนะครับว่ามันฟังดูไม่ได้สวยหรูแต่ว่ามันความรู้สึกของพวกเรามันคือความยั่งยืนของประเทศไทย
ค่ะ
อืม
มันจะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยว้าวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่สร้างนโยบายที่ดีเนี่ยในความคิดของพวกเราคือต้องแก้ปัญหาในวันนี้และปัญหาในอนาคตไปพร้อมๆกัน
ครับ
ไม่ใช่ไปสร้างภาระให้กับลูกหลานเราในอนาคตนะครับ
ค่ะ คือในช่วงนี้ค่ะจริงๆเราก็อ่านเรื่องของนโยบายของทุกพรรคนะคะในฐานะที่เราก็เป็นผู้สื่อข่าวนะคะมีในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาที่บอกว่าการนำประเทศไทยกลับไปยืนบนเวทีโลกอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วยขยายความตรงนี้สักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ครับ ครับ แนวนโยบายที่ผมนำเรียนเบื้องต้นตอนช่วงต้นนะครับเรื่องการที่บอกว่าการเกษตรรุ่นใหม่ขายคาร์บอนเครดิตได้นั้นเนี่ยมันจะเป็นการทำกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่รากหญ้า
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับคือพอปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรปุ๊บพอมีคาร์บอนเครดิตเกิดขึ้นนั้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่าธุรกิจหรือว่าภาคอุตสาหกรรมในระดับกลางนะครับ SME นั้นเนี่ยจากนี้ไปนะครับเราจะมีกฎหมายการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเกิดขึ้นในประเทศไทย
ค่ะ
จะควบคุมว่าธุรกิจแบบไหนชนิดไหนปล่อยก๊าซคาร์บอนปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยได้ขนาดไหน
อืม ค่ะ
ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับความต้องการของคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นคาร์บอนเครดิตจะมาจากไหนส่วนหนึ่งก็จะมาจากพี่น้องเกษตรกร
อืม
ทำให้ เศรษฐกิจระดับกลางนะครับภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมเนี่ยซื้อจากพี่น้องเกษตรกรได้และที่สำคัญพอทำเช่นนี้แล้วมันจะให้ภาพรวมของประเทศไทยนั้นเนี่ยที่ท่านนายกได้เคยไปประกาศที่ขอบการประชุมขอบเนี่ยนะครับว่าเราจะก้าวเข้าสู่สถานะความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี
ค่ะ
2050 แล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยภายในปี
อืม
65 เนี่ยนะครับเป็นจริงได้ดังนั้นแนวคิดนี้เนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยแสดงให้ทั่วโลกได้เห็นครับว่าการร่างนโยบายของพรรคการเมืองหนึ่งของประเทศไทยนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์ของสังคมโลก
ครับ อืม
มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยอีกอย่างเดียวต่อไปแล้ว
ค่ะ
เราต้องดูว่าโลกกำลังต้องการอะไรอยู่และกำลังเกิดอะไรขึ้นเรื่อง climate change เป็นเมกะเทรนด์ที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งดังนั้นนโยบายของพรรคการเมืองที่จะตอบโจทย์ของรัฐบาลหน้าจำเป็นที่จะต้องตอบโจทย์ของโลกใบนี้ด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว
อืม ครับครับครับ
ดังนั้น แนวนโยบายที่เรานำเสนอนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าจะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นสามารถไปยืนสู้กับนานาอารยประเทศในเวทีต่างประเทศได้ครับ
ครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นกระแสของโลกที่ทุกฝ่ายเนี่ยให้ความสนใจอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ถือว่าอาจจะเป็นความท้าทายเหมือนกันก็คือความรู้ความเข้าใจที่แท้จริงคือโดยเฉพาะกับกลุ่มเกษตรกรในบ้านเรานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคาร์บอนเครดิตเพราะว่าผมมองว่าคือแม้ว่าเรื่องนี้จะมีความสำคัญและจำเป็นจะต้องใส่ใจเนี่ยนะฮะแต่ว่าความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงและการจะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยนะฮะในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาจะทำยังไง
ต้องเรียนว่าตอนนี้การนำเอาองค์ความรู้ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่ไปสู่การปฏิบัติเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆใน6จังหวัดในภาคกลาง
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
นะครับที่ผมบอกว่ามีสิงห์บุรีมีชัยนาทมีอ่างทองมีสุพรรณบุรีมีอยุธยามีปทุมธานี
ครับ
และขณะนี้เองเนี่ยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนการของงบประมาณเพิ่มไม่ใช่จากประเทศไทยนะครับ
อืม ฮะ
ของงบประมาณเพิ่มจากกองทุนสีเขียวโลกหรือว่าเป็น Green Climate Fund
ครับ
นะครับอีกประมาณ80ล้านยูโรในการที่จะขยายฐานการทำแบบนี้เนี่ยออกไปอีก21จังหวัดเป็น27จังหวัดในประเทศไทย
อืม ฮะ
ซึ่งต้องเรียนว่าแนวคิดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คุณเจตกล่าวเมื่อสักครู่แ
อืม
ครับ
ต่ถ้าลองมองย้อนกลับไป3ปี4ปีที่ผ่านมาครับสิ่งที่ประเทศไทยเจอมาเรื่องแรกครับ IUU ครับคุณเจต
ฮะ
เขาเตือนเรามาหลายครั้งแล้วประเทศไทยของเราเมินเฉยกับการเปลี่ยนแปลงแล้วท้ายที่สุดเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
IUU ก็มาแบนประเทศไทยก็วิ่งกันพล่านเลยเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่รู้แหละแต่ต้องเปลี่ยน
ครับ
เรื่องที่2ครับเกี่ยวกับเรื่องการกีฬาจากเรื่องประมงแล้วมาเรื่องกีฬาครับคุณเจตคงจำได้ว่าเมื่อปีก่อนนะครับทางโอลิมปิกโลกเนี่ยได้แบนประเทศไทยจากการส่งกีฬาทุกชนิดแข่งในกีฬาในระดับโลกเพราะว่าองค์การต่อต้านการโดปยาเนี่ยนะครับหรือ
อืม ครับ
WADA World Anti-Doping Agency เนี่ย
อืม
ก็เตือนประเทศไทยมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเราก็ไม่เปลี่ยนกฎกติกา
ครับ อืม
ทำให้เราเนี่ยโดนแบนไปประมาณเกือบ 7-8 เดือนที่เราไม่สามารถส่งนักกีฬาแข่ง ไปตามกีฬาต่างประเทศได้อันเนี้ยผมรู้ดีเลยเพราะว่าลูกสาวผมเนี่ยเป็นนักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งทีมชาติไป
ครับ
ค่ะ
แข่งต่างประเทศไม่สามารถมีธงไทยได้
อืม ครับ
นี่ก็คือตัวอย่าง
อืม
อืม
ที่2 หรือแม้แต่อีกอันหนึ่งเรื่องที่3เนี่ยครับเรื่องที่ICAO
อืม
หรือว่าองค์การการบินระหว่างประเทศความปลอดภัยการบินระหว่างประเทศเนี่ยแบนประเทศไทยอีกเหมือนกันคุณเจคงจำความได้
ครับครับ
นะครับ คือเขาเตือนเวลาเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาจะเตือนเรามาหลายต่อหลายครั้งแล้วประเทศไทยเราไม่เปลี่ยนท้ายที่สุดจะจบลงด้วยการโดนแบน
อืม ค่ะ
ดังนั้นการเรื่องคาร์บอนเครดิตเรื่องการเกษตรวันนี้
อืม
เข้าใจดีครับเป็นเรื่องยากแต่ทุกหน่วยงานทุกฝ่ายต้องมาทำความเข้าใจเราต้องมาเร่งผลักดันด้วยกันรวมทั้งภาคการเมืองด้วยเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนที่สุดไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำ
อืม ครับครับ
มันไม่ใช่ทางเลือกที่จะทำครับคุณเจกมันเป็นทางรอดว่าถ้าเราไม่ทำวันนี้อีกไม่เกิน5ปีจากนี้ไปโดนแบนตายอีกแน่นอนเลยดังนั้นเนี่ย
ครับ อืมอืม
อืม
นี่คือสิ่งที่ชาติไทยพัฒนานำเสนอแล้วบอกว่ามันเป็นความยั่งยืนในด้านนโยบายครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเหมือนพอพูดตัวเลข 5 ปีก็เหมือนจะเป็นการนับถอยหลังอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราทำได้ 6 จังหวัดภาคกลางแล้วอีก 21 จังหวัดที่จะทำในอนาคต แล้วจริงๆเชื่อว่าคนไทยก็อยากจะทำให้ได้ทั่วประเทศอะค่ะ ในระยะเวลาตรงนี้ค่ะคุณวราวุธมีความรู้สึกว่าเราจะต้อง ใช้เวลามากน้อยขนาดไหนในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้สามารถที่จะยืนหยัดในเรื่องของการเกษตรที่เท่าเทียมกับต่างชาติที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้อะค่ะ อาจจะต้องใช้หลายปีมากค่ะ
ผมเชื่อมั่นว่ สิ่งที่เรากำลังผลักดันอยู่ในขณะนี้เนี่ยใช้เวลาไม่เกินปีถึง2ปีในการที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำเพราะว่าเงินงบประมาณในการที่จะใช้ผมย้ำเลยนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันมีกองทุนระหว่างประเทศที่พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเราอยู่ซึ่งเป็นข้อตกลงภายใต้ข้อตกลงปารีสที่จะต้องมาทำด้วยกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ชาติไทยพัฒนานำเสนอนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่1ไม่เปลืองงบประมาณประเทศ
ค่ะ
2จะเพิ่ม productivity แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของพี่น้องเกษตรกรในประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าเราใช้เวลาอีกไม่กี่ปีครับ
อืม
ไม่เกิน 2-3 ปีในช่วงรัฐบาลหน้าเราสามารถทำได้สำเร็จแน่นอนนะ
ค่ะ
โอ้ครับครับ
ครับเพราะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามันเกิดความสำเร็จขึ้นแล้วจริงๆตามที่เกิด
ครับ
อืม
ที่ตาม6จังหวัดที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับครับเนี่ยฮะก็คือถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งแนวนโยบายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพรรคการเมืองอื่นๆอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเกษตรหรือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะแต่ว่าท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติด้วยก็อาจจะสนใจในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษยังไงก็ตามให้กำลังใจนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสคงจะได้คุยกันเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณคุณวราวุธมากครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณวราวุธศิลปอาชานะครับหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับก็อย่างที่ผมบอก
ใช่ ค่ะ อืม
ไปทิ้งท้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับคือก็จุดเด่นเนี่ยผมว่าอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ยินจากพรรคการเมืองอื่นนะครับก็คือเรื่องของการลงทุนในเรื่องของคาร์บอนเครดิต
ค่ะ อืม
แล้วก็ใส่ใจเรื่องของสภาพแวดล้อมซึ่งมันเป็นเทรนด์หรือว่ามันเป็นกระแสของโลกด้วยแต่ว่ามันจำเป็นจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้เรื่องขององค์ความรู้ในการทำความเข้าใจเพิ่มด้วยแต่ว่าถือว่าเป็นนโยบายหลักเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นนโยบายหลักแล้วก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะคะในการที่ถ้าสมมติว่าเราผลักดันไปได้เพราะอย่างที่คุณวราวุธบอกเนี่ยจะเป็นกองทุนสีเขียวโลกที่ได้มาจากการที่มีข้อตกลงปารีสซึ่งไม่เปลืองงบประมาณประเทศ
ครับ
ถ้าผลักดันตรงนี้ได้นี่เป็นเรื่องที่แบบใช้คำว่าว้าวว้าวประเทศไทยว้าวไทยแลนด์ได้จริงๆเลย